สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับรายการ Fluke flake TV นะครับ รายการของคนเมืองที่สามารถพูดไทยได้ พูดเมืองได้ อู้กำเมืองแปลไทย อู้กำไทยแปลเมือง เอาละครับ วันนี้ก็มาพบกับเกม Cry of Fear ก็ขออนุญาตพูดกลางนะครับ ก็เกมเนี้ยต้องอธิบายก่อนว่าเกมเมอร์ของเมืองไทย ส่วนมากไม่สามารถเล่นให้มันเคลียร์จนจบได้ ก็ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะเล่นเคลียร์ได้หรือเปล่า หรือว่าจะจบแค่ part เดียวยังไงก็ไม่รู้ ก็มาเจอกัน โอเคเข้ามา ก็จะมีให้เราเลือก โอเค ก็แน่นอนอยู่แล้ว ก็ไม่เลือกอะไรก็เลือก hard นั่นแหละ ขาวโพลน แล้วก็ค้าง หรือเปล่า อ๋อ ไม่ใช่ ก็เกมนี้มันก็ออกมานานละ ความจริงก็น่าจะ
I've always felt alone.
ประมาณ อู้เกือบสิบปีนะ ถ้าถ้าผมเห็น ใน
My whole life.
พวกเกมเมอร์เขา เล่นกันอะเกือบ
For as long as I can remember.
สิบปีละ ถ้าถ้ารวมรวมรวมถึง
I don't know if I
คนสร้างก็น่าจะนานละ เกมนี้มันก็ออกมานาน
like it or,
มันเป็น mod ของไอ้
or if I'm just used to it.
Half-Life อะ
But I do know this.
เกม Half-Life อะ ถ้าบางคน
Being lonely does things to you.
เอ่อเคยเล่นเกม Half-Life ก็ จะจะรู้ว่า
And feeling shit and
ไอ้ layer มันก็จะเป็น ของ Half-Life อยู่
bitter and angry all the time just
แล้ว โอเคเข้ามาดูในเกม
eats away at you.
อ่ะเรามากินอะไรที่เราอะไร อ๋อ ไม่รู้ เพราะว่าภาษาอังกฤษกดหนึ่ง <laughs> ภาษาอังกฤษนี่ไม่ค่อยแข็ง ไม่ต้องไม่ต้องกลัวว่าจะแปลได้หมด เพราะว่าไม่หมดหรอก เออมา เข้ามาก็เจอรถ อะไร บี เอ็ม เปล่า โอ้ ไม่ใช่ น้องแมว แมวเหมียว อันนี้ก็น่าจะเป็นชื่อผู้สร้าง แอนเดรส มีรถไฟ รถไฟมาตามมารถไฟ รถแดงหนึ่งคัน มอเตอร์ไซค์ เอ้ย มอเตอร์ไซค์อะไร จักรยานหนึ่งคัน จอร์ดี้ เอลนิโย โปย่า โอ้ย ไม่ใช่ ขับตามไปเลย กระตุก ทางรถไฟ stick stick together โอ้ อืม มาละ ตามมารถไฟละ เลซี่ โฮเมน ใช่ป่ะ อ่านอย่างนั้นหรือเปล่า ก็ ต้องบอกไว้ก่อน ออกตัวไว้ก่อนว่าบางครั้งผมก็อาจจะพูด ปะแลดเมืองไปหน่อย ก็คืออาจจะมีคำภาษาเหนือมาปนหน่อย ก็เป็นบางครั้งเพราะว่า ส่วนมากก็จะพูด อุ้ย เวน นี่แค่ไตเติ้ลนะ อ่า ก็ต่อจากเมื่อกี้ ก็จะอู้เมือง อู้เมืองบ่อยไปหน่อย บางคนก็อาจจะว่าผมพูดไม่ค่อยชัดก็พี่ ก็เออ ก็แล้วแต่ ไม่เป็นไร ก็อย่าให้อู้เมืองใส่แล้วกัน เดี๋ยวจะฟังไม่รู้เรื่อง มาเจอกัน อะไรเนี่ย น่าจะเป็นพระเอกหรือเปล่า วันที่ฝนตก ไหลลงที่หน้าต่าง อุ้ย คนละเรื่อง มาเอาจริง เอาจริง ฉันผิดอะไรอ่ะ ฉันทำอะไรผิดอ่ะ แล้วเมื่อกี้รถสองคันมันเกี่ยวอะไรด้วย <laughs> ไม่รู้ นี่แหละ เอา ซ้ายขวา ซ้ายขวา ซ้าย ซ้าย หนึ่ง สอง สาม ดูไป ดูไป มันเป็นไตเติ้ลของมันนะครับ ดูไปก่อน Help me somebody โอ้ไม่ ช่วยฉัน ด้วย
What happened?
เกิดอะไรขึ้น มีคนแอบดู มีคนแอบดู เก้าหกห้า งวดนี้ออก เก้าหกห้า ครับ หุ่นใดน่าจะเป็นหุ่นใดเมื่อกี้ เห็นอยู่ ขวาเต็มเต็ม อืม แข้งขวาเต็มเต็ม อ้าว เงียบ อ้าว เลือด มีเลือด อ้าว พี่โล้น สวัสดีครับ พี่โล้น ช่วยผมด้วย ผมโดนรถชน จะเป็นพี่โล้นเมื่อกี้หรือเปล่า ที่ที่เรา somebody อะไรนะ เอา พี่โล้นอีกละ เก้าหกห้าอีกแล้ว ใครขับ เมื่อกี้ไม่เห็น เอาหก หก สาม สี่ อือฮึ เวกอัพ ลุกขึ้น อุ้ย อะไร Take the camera หยิบกล้องถ่ายรูป โอเค อุ้ย กระตุก นี่อะไร Half-Life สาม confirm ไม่ใช่ อุ้ย อุ้ย จูออน มีกากบาทด้วย อุ้ย เฮ้ย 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 I I hate you hate hate ทำไม hate ใคร hate ใคร hate อุ้ย มืดตึก มืดตึก ทางขวา มีประตูอีกแล้ว ข้าง อุ้ย ผู้ชม คืออะไร อือฮึ อุ้ย อืม สแปม สแปม สแปมรัวๆ ลงไป โอเค กด control นั่ง ก็คือเป็นมาตรฐานของเกมอะ ของไอ้ เอฟ พี เอส ทั่วไปอะ อุ้ย บน ไม่มี โดด โดด นั่งอีกแล้วมั้ง นาน โดดนั่ง อุ้ย อุ้ย ฮัลโหล พี่ พี่ ทำอะไรอ่ะ อุ้ย ไม่โดน ทำไม ไอ้ ไอ้แค้นอะไร อ่านไม่ทัน อือหือ เปิดประตูอัดหน้าอีกแล้ว นี่วิ่งแก อุ้ย อะไร ไม่รู้เรื่อง อุ้ย โคตรไกล บอกไว้เลยว่าโคตรไกล เชี่ย <laughs> เล่นอะไรเนี่ย <laughs> ท่านผู้ชม สตัน สิบวิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอ้ ตื่น ตื่นพอดี สิบวิจริง
Am I?
ฉันอยู่ไหนเนี่ย
How did I get here?
แล้วมาที่นี่ได้ไงเนี่ย How did I get here ใช่เปล่า ไม่รู้ แปลมั่ว <laughs> ภาษาอังกฤษกดหนึ่ง
Hmm.
เออ ไม่รู้ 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 ผมไม่รู้อ่ะ ผมไม่ได้รายงาน ผมยังไม่ได้รายงาน โอ้ย ไม่ใช่ โอเค มาละ chapter ที่หนึ่ง Lost in the City หลงทาง ในเมือง Tap to access inventory อ๋อ equip ก็ equip อยู่ อืม อะไรดู อ๋อ อ๋อ โอเค โอเค อ๋อ ใส่ควิกสล็อต โอเค หนึ่งเป็นมีด สองเป็นโทรศัพท์ Where are you? Come home as soon. โอเค อ๋อ โทรศัพท์เปิดไฟได้ อือหือ อือหือ นี่อะไร สกิด ยาฮู อะไร ไม่ใช่ อุ้ย ใครอะ สวัสดี เอา อ๋อ โอเค B to view current objective โอเค จำไว้ B กด B find a code to the padlock แล้ว padlock อยู่ไหนพี่ โอเค เข้าไม่ได้ โอเค stand by ด้วยมีด อือฮึ อุ้ยชี้ <laughs> เล่นกูอีกแล้ว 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 อ๋อ กดชิปที่ว่ากระโดดใช่ไหม เฮ้ย โคร้ายซ้ายสลบ เฮ้ย ไม่ใช่ ก็เกมนี้มันก็ เล่นแล้วก็คงจะคลายอะเนาะ คลายก็คือ อาจจะร้องไห้ก็ได้นะ มันบอกว่าเมื่อกี้มันบอกว่าไงนะ Cry of Fear ไม่ใช่ ไม่ใช่ Lost in the City อุ๊ย เสียงระฆังท่านผู้ชม มันเรียกอะไรอ่ะ มันเรียกอะไรมา อย่าบอกว่าผีนะ ไม่ใช่ Resident Evil โฟร์ นะ ไม่นะ เฮ้ย ใครเกิดลูก ใครลูกใครเกิด อะไร อะไร อันนี้ล่ะ นางฟ้าตัวน้อย อุ๊ย ประตูเปิดอยู่ท่านผู้ชม อุ้ย มีคอมด้วยอ่ะ รหัสอะไรอ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก แล้วนี่ล่ะ Z X C V B N โอเค ไม่ใช่ ไม่รู้ รหัสอะไรไม่รู้ ไปหารหัสแน่นอน เกมแนวเนี้ยเจอมาเยอะ ต้องไปหารหัส เฮ้ย นี่เปล่า อะไรอะ Confuse Ducer คืออะไร Confuse Ducer โอเค ไม่รู้ ภาษาอังกฤษกดหนึ่ง <laughs> ใช่ไหม เฮ้ย อย่าจำสแกร์นะ จับแล้วไม่ใช่ว่าจำสแกร์กันนะ อะไรอะ June Summer โอเค เมื่อกี้มันมี ไอ ไอ ดี กับ password สองสล็อต น่าจะสองตัวเนี่ย เล่นไม่ยากจ้ะ เล่นไม่ยาก ทำไมแคสแล้วไม่ผ่านกันวะ ทำไมวะ เกมเมอร์ทั้งหลาย เอาลืม อะไรนะ June Summer แล้วก็ Confuse Ducer June Summer Confuse Ducer Confuse Ducer หรือเปล่า แล้วก็ June June เขียนไง June นี่ป่ะ ดูเซอร์ อ้าว ไม่ใช่ เดี๋ยวกัน เนี่ย ตอนให้เขาอะไร แปดสามหนึ่งสี่ คืออะไร June Summer June มัน summer ยังไง June มันเดือนมิถุนาไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึง เอ้า June Summer Confuse Ducer โอเค Confuse Ducer เฮ้ย Confuse Ducer June Summer ใช่เปล่า ไม่ใช่ โอเค Confuse Ducer อ้าว แล้วก็ June Summer โอเค เฮ้ย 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 ใคร ใครเปิดประตู ห้าเก้าสามหก จำไว้นะท่านผู้ชม ห้าเก้าสามหก เฮ้ย พี่ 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 เปิดให้หนูทำไมอ่ะ แล้วพี่ไปไหนอ่ะ เฮ้ย ไปไหนอ่ะพี่ เมื่อกี้ เมื่อกี้ผม ผมไม่ได้ตามพี่นะ พี่ไปทางไหนอะ เออ อย่าวิ่งเยอะเหนื่อย มีเหนื่อย พี่ พี่ไปทางไหนเมื่อกี้อะ ทางนี้เปล่า ไม่ใช่ โอเคนะจะไปทาง ที่หัวสิงโตนะ อะไรอะไรนะ ไอ้ทางทางลงอะ เมื่อกี้อะ ไปไหนแล้ว ไอเอ้ย ไอ ไอไปทางไหนครับ โล กลับทางเก่าหรือเปล่า ห้าเก้าสามหก ใช่ไหม โอเค <laughs> ฉันลืม โค้ด ห้าเก้าสามหก ใช่ใช่ใช่ แล้วประตู ที่พี่ จะให้ผมไขอะมีที่ไหน โอ้ย ใช่ป่ะ ไม่ใช่อะ อย่าบอกว่าผมมาหลงอยู่ตรงนี้อีกนะ โอ้โหวิ่ง โอ้โห วิ่งแบบตะกุยตะกาย ประตูจ๋าพี่มาแล้วจ้ะ ประตูมีไหนจ้ะ ซ้าย ไม่ใช่ เข้าไม่ได้ เอ้า ประตูไหนอะ อาจจะเวียนหัวนิดนึงนะท่านผู้ชม เพราะว่าผมหาเจอ เอ้ย ประตูไม่เจออะ นี่เปล่า ไม่ใช่ ไหนวะ อันนี้ก็ทางเมื่อกี้ โอ้โห เสียงดนตรี คนหลอน ไม่ใช่ อืม แล้วพี่ก็หายไป เมื่อกี้ จะเอาทั้งวันเลยไหมล่ะ นี่ก็ไม่ได้ เอา ห้าเก้าสามหกผมอะ ผมจะเข้าตรงไหนอะ เอ้า ท่านผู้ชม ไม่เจอจริงๆ นี่ก็ไม่มี โอ้ย ท่านผู้นำ สวัสดีครับ ท่านผู้นำครับ เมื่อไหร่จะแจก ห้าพัน เนี่ยครับท่าน เปิดตรงไหนอะ ท่านผู้ชม ในนี้ก็ไม่มีแล้ว ไม่มีอะไร ไหนวะ โอ้โห ต้องกลับไปที่เดิมอีกแล้ว กระโดดโชว์ กระโดดโชว์ ไม่ได้ ผมว่าน่าจะ กลับไปลึกอีก อีกกว่าเดิม หรือเปล่า อือหือ frame rate ลองกลับไปดู ไม่เสียหายอะไร แต่เสียเวลาท่านผู้ชมชีพหายเลย <laughs> โอเค ไม่ได้ มันไม่เจออะ ไปไปมามาไม่เจอเลยอะ <sighs> แล้วก็ค้าง หรือเปล่า อ๋อ นี่ไง ห้า เอ้ย ห้าเก้า สาม หก โอเค ใช่ เข้าไปครับ อุ๊ย ใครปิดประตูอะ Three item can put two three item in your quick slot ก็มีแค่ไอเทม สองไอเทม จะเอาไหนมาสามไอเทม อุ๊ย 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 นี่อะไร อุ๊ย เข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้ไม่พอ กระตุกด้วยนะท่านผู้ชม อุ๊ย ใคร อะไร ที่ไหน ขวาซ้ายดี ขวาเข้าไม่ได้ ซ้ายไปเลย
What the?
What the ใครโทรมา Look to the right ขวา ขวามือ ก็ขวาไง เออ เอ้า มึงป่วนกูเหรอ มึงอยู่ไหน สต็อกเกอร์เหรอ มีไหนอะ มา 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 ล่องหนเหรอ โอเคท่านผู้ชม อะไรอะ อ๋อ เซฟ โอเค อะไร save save จ้ะ save save วิ่ง โอเค ท่านผู้ชม จะไปต่อหรือพอซ้ำนี่ดีนะ โอเคท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน part ที่สองนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปนอนหลับก่อน ตาจะเบลออยู่แล้ว ไม่ ไม่ได้อะไรสักอย่างละ ก็ เดี๋ยวค่อยเจอกันนะครับ สวัสดีครับ